ไรอ่ะ ไอพี่โทรตามผมมาอยู่แล้ว
ผู้ประกอบการทางรังสิตใช่ไหม
ไปไหนเกลือ
ใช่ใช่
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
สนามกอล์ฟอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปคลองถมให้ได้เจอพวกพี่
เขาดูแลหลายคนอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
ไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
คือ ชาวบ้านดูแลดี
เขาไม่ได้เอาอะไร
นั่นน่ะเขาไม่เอาอะไรไงเขาก็รวยกับเราอยู่แล้ว มี แค่
ไอ้แดงแดง
ไปไหนมาไหนไปตีกอล์ฟกับเขาทีเดียว
ใช่ กินเหล้า
กินเหล้าตีกอล์ฟ
มี
เออก็อยากไป
เอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวไม่เจอแว่เพื่อน
อเมริกาเหมือนเดิมไงโอ้โห
พวกกันพวกกัน ครับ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 
ตอนนี้อยู่โรงพักไหนอะพี่
ผมอยู่ทางหลวงสอง
อยู่เป็นที่
โอ้ ลองพุ่มกลับ
ทางด่วนสองนี่มันมอเตอร์เวย์
ไม่ใช่ทางด่วนข้างบน ตั้งแต่ประชาชื่นข้ามมาไปจนถึงมอเตอร์เวย์ถูกแล้วถูกแล้วแต่ว่ามันตัดที่มอเตอร์เวย์ไงเพราะมอเตอร์เวย์ของทางหลวง
อ๋ออยู่น บกจร
มีอะไรก็ทิ้งในไลน์สอบสวนได้เลยยินดี เดี๋ยวผมรบกวนผู้กำกับได้เดี๋ยวไปเที่ยว
ที่แรก
ไป